สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันทุกวันพฤหัสเว้นพฤหัสนะคะ กับคลิปหัวข้อ แล้วแต่ไพ่จะบอกเป็นการอ่านไพ่แบบ collective ก็คือดึงพลังงานโดยรวมๆขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ระบุหัวข้อ เอ้ยไม่ได้ระบุว่าจะต้องเป็นรักหรือการงานก็คือไพ่บอกอะไรก็คือตามนั้นเลย และที่สำคัญเลย คลิปนี้นะคะใบ้หวยถูกมาสี่งวดติดกันแล้ว <laughs> ตรงตรงตัวเลยสี่ครั้ง ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกมหัศจรรย์มากเลยทีเดียวนะคะ โอเค แล้วก็คนที่มาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ รักกันชอบกันสนับสนุนกันไปเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูโฆษณาให้จนจบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้เลยไพ่มีอะไรอยากจะบอกแต่ก่อนอื่นเลยหลายคนอ่านชื่อช่องผิด T A R O T อ่านว่าทาโร่นะคะ ไม่ใช่ทาลอตเนาะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยมั้งที่อ่านผิด <laughs> เท่าที่เราสังเกตดูขนาดอยู่ต่างประเทศเนาะ เป็นคนที่ไปอยู่ต่างประเทศยังอ่านผิดเลย อ่านว่าทาโร่นะคะ ไม่ได้อ่านว่าทาลอตเนาะ ดังนั้นชื่อช่องเราชื่อ Tati Tarot ค่ะ ไม่ใช่ Tati Tarot เราก็ตกใจเอ๊ะ อะไรคือทาลอตอ๋อ ทาโร่ ในเมื่อคุณเรียกไพ่ว่าไพ่ทาโร่แล้วอยู่ๆคุณจะไปเรียกว่าทาลอตทำไมอ่ะ มันคือคำเดียวกัน <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวจะได้ไม่ต้องสงสัยมากไปกว่านี้ เพราะเราตกใจคือเราไม่รู้เรื่องจริงๆว่ามันคืออะไรทาลอตอ๋อ เขาหมายถึงทาโร่ โอเค อย่าเรียกชื่อผิดนะ มาเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเรามีอะไรบ้างเนาะ ค่ะ มาดูกันเลยว่าวันนี้ไพ่ทาโร่นะคะ ไม่ใช่ทาลอตนะ อยากจะบอกอะไรกับเรา ค่ะ อุ๊ปส์ วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรบ้าง อ่า Ace of Wands โอ้ ไม่ใช่ Wands พูดผิด Ace of Swords Upright อ่า มีความลับอะไรที่ใครจะมาเปิดเผยอะไรให้คุณฟังหรือเปล่า King of Wands พลังงานทั้งลมทั้งไฟในเวลาเดียวกัน แล้วก็อันนี้ Two of Pentacles Reverse นะคะ โอ้ แล้วก็ Nine of Pentacles อืม Seven of Swords Reverse Seven of Swords เป็นเรื่องของความลับ <laughs> อะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเราอยากจะรู้มากตอนนี้ Four of Swords Reverse เหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่ามันจะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยทีเดียวถ้าคุณได้รับข่าวนี้ขึ้นมานะคะ Five of Wands Reverse โอ้ยจริงๆเราไม่ค่อยชอบอ่านไพ่แบบนี้เลยอ่ะแต่มันออกมาเองอันนี้ช่วยไม่ได้จริงๆนะคะถ้าคุณเชื่อเรื่องกรรมเวรต่างๆใครที่ทำไม่ดีกับคุณไว้อ่ะเนาะอ่ะ Nine of Wands upright อันนี้ จะบอกว่าเป็นเรื่องเงินก็บอกไม่ได้จะบอกว่าเป็นเรื่องความรักก็ ยังไม่ได้อีกเอาเป็นว่ากลางๆไม่ว่าคุณจะไปเจออะไรมาก็ตามนะคะคู่กรณีที่ทำไม่ดีกับคุณนะนะ ไม่ว่าจะกรณีใดๆนะย้ำว่ากรณีทุกกรณีเลยที่เขาทำไม่ดีกับคุณ สิ่งที่คุณจะได้รับรู้ก็คือว่าคนคนนี้นะคะอืม ได้รับบางสิ่งบางอย่างตอบสนองในรูปแบบที่เขาทำกับเราอย่างไรกับเราเขาก็ได้แบบนั้นกลับคืนไปเลยถ้าเขาทำดีเขาก็จะได้กรรมดีกลับไปถ้าเขาทำไม่ดีเขาก็จะได้สิ่งที่ไม่ดีกลับไปแต่ดูเหมือนว่าคนที่เขาทำไม่ดีกับคุณนะคะเพราะไพ่มันขึ้นมาไม่ดีคนคนนี้กำลังได้รับบทเรียนของชีวิตอันยิ่งใหญ่ที่เราบอกว่าถ้าคุณได้รับรู้ข่าวนี้เราอาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับเลยทีเดียวเพราะคุณจะเริ่มย้อนกลับไปคิดถึงอดีตที่ผ่านมาแล้วว่าเราเคยเขาทำกระทำกับเราแบบนี้นะอย่างนี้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 แล้วมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเอาตรงๆไม่ได้สะใจหรอกคุณออกแนวปกป้องตัวเองมากกว่าว่าโอเคถ้ามันเคยเกิดครั้งขึ้นมาครั้งหนึ่งละ ครั้งต่อไปก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นซ้ำๆอีกแต่ที่แน่ๆนะคะเราจะบอกคุณว่าไอ้กรรมดีตรงเนี้ยที่คุณถูกกระทำมาน่ะมันจะช่วยส่งเสริมให้ตัวคุณเอง ไปอยู่ในระดับที่ดีขึ้นในชีวิตอะอย่างเช่นคุณรู้สึกว่าการงานติดขัดนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปที่คุณไม่ค่อยแฮปปี้กับมันสักเท่าไหร่ แต่ณจุดนี้เลยไพ่ขึ้นมาบอกว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันติดขัดในชีวิตของคุณและการกระทำต่างๆที่คนอื่นเขาทำเรา ถ้าเราสามารถปล่อยวางตรงนี้ได้ไม่ต้องไปคิดถึงมันอีกว่าเฮ้ย อะคิดถึงได้แต่อย่าไปแช่งเขาว่างั้นอารมณ์เหมือนประมาณว่าอืมเดี๋ยวใครทำอะไรก็คงได้แบบนั้นแหละมันเป็นกฎแรงโน้มถ่วงแล้วก็เป็นกฎแรงดึงดูดของโลกมันมาจากการกระทำล้วนๆซึ่งไม่เกี่ยวกับดวงชะตานะคะหลายคนชอบเอาชีวิตไว้เอาชีวิตไปแขวนไว้กับดวงชะตาแล้วก็ทำตัวเละเทะไปอาจจะเป็นคนประเภทนี้ก็ได้อาจจะเป็นคนที่เรากำลังพูดถึงนี้ก็ได้ว่าเขาอาจจะเอาชีวิตเขาไปแขวนไว้ดวงชะตามากไปแล้วดวงอาจจะบอกว่าคุณนะทำอะไรสกปรกขึ้นนะ <laughs> ไออย่างเช่นทำอะไรแบบไปโกงชาวบ้านขึ้นนะดวงเป็นโจรอะไรอย่างเงี้ยเคยได้ยินไหมที่เขาบอกดวงคุณเป็นโจรแล้วจะรุ่งแล้วก็ดันทำตัวเลว ไปตามดวงเพราะว่ากลัวมันไม่แม่นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะสื่อก็คือว่า คุณอย่าไปยึดมากว่าดวงชะตาจะเคยพูดอะไรกับคุณ บางครั้งหมอดูก็คู่กับหมอเดา และเราอยากจะชี้แจงด้วยว่าทำไมเราถึงพูดแบบนี้ เพราะการอ่านไพ่ทาโร่ไม่ได้เป็นหมอดูนะคะ หลายคนเข้าใจผิดว่า tarot reader คือหมอดู tarot reader คือคนอ่านไพ่ไม่ใช่หมอดู ศาสตร์ตามฝรั่งตามยิปซีเลยคือการจับพลังงานจากไพ่ ไม่ใช่การจับพลังงานจากดวงดาวหรือโหราศาสตร์หรือกระทั่งเวลาเกิดคุณหรืออะไรประมาณนั้นมันจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเลยสิ่งที่เราอยากจะให้คุณไปทำต่อตรงนี้ก็คือใช้เหตุและผลแก่ชีวิตมากขึ้น แล้วบอกตัวเองว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากการกระทำ ทั้งนั้นเลย มันมีผลและมันก็มีที่มา ดังนั้นคนคนนี้เขาไปทำอะไรคุณเราไม่รู้แหละ อาจจะไปโกงเงินคุณมา อาจจะไปโกหกใส่ร้ายคุณนินทาลับหลังคุณหรือแม้แต่กระทั่งถ้าเป็นแฟนกันนอกใจ หรืออะไรต่างๆที่มันไม่ดี แต่เขาจะได้รับในสิ่งที่เขาทำ เพียงแต่เราไม่ต้องไปแช่งเขาก็พอให้เราคิดแค่ว่า มนุษย์เรานะคะ เราจะได้ผลลัพธ์ทุกอย่างกลับมาจากการกระทำของตัวเอง เหมือนที่เราเคยยกตัวอย่างไว้นานมากๆแล้ว เราทำงานอยู่ด้านด้านหนึ่งซึ่งเป็นค่อนข้างเป็น professional แล้วก็มีชื่อเสียงในด้านนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะแอบมีอีโก้นิดหนึ่งในตอนนั้นแล้วเราดันไปพูดไม่ดีกับคนคนหนึ่งว่า เราทำงานตรงนี้มาเกือบยี่สิบปี ไอคนคนนี้มันคือใครทำไมเราไม่รู้จัก แค่คำพูดคำนี้คำเดียว เขาฟ้องเราเกือบล้านนึกออกไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นมันก็คือการกระทำไม่ดีที่เราทำมันไม่ได้เกี่ยวกับดวงเลยว่าเฮ้ยดวงเธอจะถูกฟ้องนะ เพราะว่าเธอเป็นคนที่ดีมาก ถ้าเป็นคนดีไม่โดนค่ะ เราเป็นคนไม่ดีเราถึงถูกเขาฟ้องเพราะเราปากเสียนึกออกไหมเอ่ย และก็เพราะฉะนั้นเลยที่เรายกตัวอย่างมาคือ เราจะบอกคุณว่าตอนนี้ไพ่อะบอกให้คุณประคับประคองพลังงานดีๆของคุณไว้ อย่าให้เอาอารมณ์มาเหนือเหตุผลใดๆทั้งสิ้น เพราะ ทุกอย่างมันกำลังจะไปได้ดีละ มันจะไม่ติดขัดแล้ว แต่มันจะเริ่มติดขัดก็ต่อเมื่อคุณเริ่มรู้สึกตัวว่าคุณย้อนกลับไปคิดถึงเขา แล้วคุณเริ่มมีความแค้น คุณเริ่มรู้สึกว่าสมน้ำหน้ามัน คุณเริ่มอย่างนั้น คุณเริ่มอย่างนี้ นั่นแหละคุณจะเริ่มกลับเข้าไปอยู่โหมดเดิมๆที่คุณผ่านออกมาได้แล้ว ดังนั้นตอนนี้สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณก็คือ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ตัดคนคนนี้ทิ้งไปเลย แต่ถ้าตัดไม่ได้ก็ไม่ต้องไปนึกถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นอีก ให้อภัย แต่ไม่ต้องลืม แต่ไม่ต้องไปจำนึกออกปะ ไม่ต้องไปขุดมันขึ้นมาแค่นั้นก็พอปล่อยให้มันผ่านไป แล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุขที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ มาเดี๋ยวเราขอเปิดไพ่เพิ่มเติมดีกว่า อย่างที่บอกเราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ <laughs> การอ่านไพ่แบบนี้ แต่ด้วยความที่หัวข้อคือแล้วแต่ไพ่จะบอก ดังนั้นพอไพ่บอกมาแบบนี้เราก็ต้องอ่านไปแบบนี้เนาะ อ่ะมาแล้วก็ The Tower ค่ะ Six of Wands Upright โอ้ เดี๋ยวนะ ไม้เท้าหกอัน มันหมายถึงอันนี้มันเป็น The Tower ด้วยไพ่ แล้วก็หมายถึง Victory ในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการอยากจะได้รับชัยชนะในครั้งนี้นะคะ ดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรต่อกับการที่จะต้องได้รับชัยชนะ Four of Pentacles ปล่อยวาง ไพ่ใบนี้คือไพ่ที่ยึดติด Four of Pentacles จำได้ไหมถ้ามันเป็นแบบ traditional มันจะมีรูปผู้ชายคนหนึ่งนั่งกอดเหรียญสี่เหรียญไว้แน่นแบบนี้เลยไพ่บอกว่าปล่อยวาง ปล่อยวางแล้วคุณจะได้รับชัยชนะ ไม่ว่าคุณจะไปเจออะไรมาก็ตามนะคะ ปล่อยวางให้อภัย ไม่ต้องลืม แต่ก็ไม่ต้องไปจำมัน แค่นั้น อืม โอเค อ่ะ Ace of Pentacles upright ไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่า มันจะมีการเริ่มต้นใหม่สองใบซ้อนเลย ซึ่งเป็นเรื่องการสื่อสาร เป็นเรื่องที่ดีมาก แล้วก็เรื่องความมั่นคงในชีวิต คุณอาจจะเคยสูญเสียเงินทองจากการถูกโกงไปอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้แต่กระทั่งเป็นคดีความ โอกาสจะชนะเยอะมากๆเลย ดังนั้นนะคะ เดินหน้าต่อไปอย่าให้ตัวเองไปอยู่ในจุดที่บอดสนิทนานๆเนาะ ต้องหาทางออกให้เจอ แต่เราคิดว่าคุณหาทางออกเจอแล้วล่ะ เพราะว่าพลังงานค่อนข้างดี แล้วก็ที่สำคัญไพ่มาเตือนว่าอย่าลืมปกป้องตัวเองอีกนะ ถ้าเป็นคนที่ใจดีก็อย่าให้มันเกิดขึ้นซ้ำซากอีก เราต้องเจ็บให้เป็นนะคะ แล้วก็จบให้เป็นด้วยเช่นกัน โอเค เดี๋ยวเราเก็บไพ่ตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วจากนั้นเรามาดูสิว่าไพ่ Oracle มีอะไรที่อยากจะแนะนำเราบ้าง ไอ้ไพ่อันนี้แหละที่แจกหวย <laughs> แจกหวยอยู่เป็นประจำสี่ครั้งซ้อนเลย ตรงๆ มา ดูว่ามีอะไรน่าสนใจ สามใบเหมือนเดิมค่ะ อืม อ่า Spaceship number สี่สิบสาม เลข สี่สิบสาม นะคะ เขาบอกว่า เอ่อ อย่ากลัวที่จะมีความสุข เดินออกมาจากจุดตรงนั้นได้ละ อย่างที่เราบอกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม สอดเห็นไหมวันนี้ดาบเยอะมากเลย การเริ่มต้นใหม่นะคะ อืม เขาบอกปรับเปลี่ยนตัวเองซะ อ่า อย่างเห็นไหมในรูปภาพเขาผมยาวมากแล้วเขารู้สึกว่า โอ้ย ฉันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างละ ตัดผมสั้นดีกว่า แต่ในจุดนี้ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องไปปรับเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาบุคลิกภาพคุณ เอาแค่สร้างการเปลี่ยนแปลงในใจตัวเองก่อนก็พออันดับแรก แล้วก็อารมณ์มันจะดีตามขึ้นตามมาตามลำดับนะคะ โอ้ย ลิ้นพันกัน อ่า ใบนี้ออกมาบ่อยมาก เราจะบอกว่าใบนี้ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้ย้ำบอกเลขบอกหวยถูกสองรอบเหมือนกัน <laughs> แล้วจะบอกว่าแปลกมากเขาออกมาเกือบทุกคลิปเลยที่เป็นคลิปนี้ เขาบอกว่าไม่ว่าเรื่องราวของคุณจะเป็นยังไงก็ตาม คุณสามารถเขียนมันใหม่ด้วยตัวคุณเองได้ เราเคยอธิบายเรื่องนี้ไปแล้ว แล้วอยู่ๆก็มีตาคนหนึ่งผีบ้ามากผู้ชายนะคะ ขออนุญาตออกชื่อนะคะ ชื่อคุณธนเศรษฐ์อยู่ดีก็มาด่าดิฉันว่าดิฉันอวดรวย ดิฉันเลว ดิฉันเป็นคนที่หลงตัวเอง วงเล็บในคลิปเราพูดว่าสมมุติว่า สมมุติว่า เราไปดูดวงมา แล้วหมอดูบอกว่า คุณมีโอกาสจะเป็นมหาเศรษฐีนะ แต่ถ้าเรานั่งอยู่เฉยๆไม่ทำมาหากินเราก็เป็นมหาเศรษฐีไม่ได้ ดังนั้นเราต้องมาดูว่าไอ story ที่หมอดูให้มาว่าเราจะประสบความสำเร็จมีเงินร่ำรวยเนี่ย เราไปเขียนอะไรเพิ่มได้บ้าง เราก็เลยพูดว่าสิ่งที่เราจะเขียนเพิ่มก็คือ อ๋อ สมมุติว่า มีคนมาจ้างเราทำงาน สองสาม อาทิตย์ได้เงิน สองสามแสน อุ้ยเดี๋ยวเราก็ได้เงินเป็นร้อยล้าน เราพูดแบบนี้นะคะ ดังนั้นเราขอยกตัวอย่างอันเดิม แต่เราไม่ได้หมายความว่าเราเป็นแบบนั้น เราแค่ยกตัวอย่างว่า ตัวคุณเองคุณสามารถสร้างทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวคุณเองได้หมด แล้วจุดมุ่งหมายอาจจะเป็นเหมือนเดิม เพียงแต่มันอาจจะดีขึ้น เพราะคุณทำให้มันดีขึ้นด้วยตัวคุณเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นเลยเนาะ ลองดูชีวิตเรา เรากำหนดเองได้ค่ะ ส่วนเลขมงคลเลข Angel Number วันนี้ก็จะมีเลขเจ็ด เลขสี่สิบสาม สี่สิบสาม ก็บวกกันได้เท่ากับเจ็ด แล้วก็เลขสามสิบแปด ที่บวกกันได้เท่ากับสิบเอ็ด ที่เป็น Master Number เราชอบเลขนี้มากเพราะอะไรรู้ไหม เพราะถ้ามันดัดแปลงนิดนึงมันก็จะเท่ากับ ยี่สิบเก้า ซึ่ง ยี่สิบเก้า บวกกันก็ได้เท่ากับ สิบเอ็ด อยู่ดี เพราะเลข สิบเอ็ด บวกกันน่ะ เอ้ย เพราะ เพราะมันบวกกันแล้วได้ สิบเอ็ด มันเหมือนกับเลขอายุเรา มันไม่ใช่เลขอายุเรา เราใช้คำพูดผิด เลขที่เป็นวันเกิดแล้วบวกกันได้เป็น Master Number เหมือนวันเกิดเรา เราจะใช้คำนี้ ดังนั้นเราชอบมากเลยไพ่ใบนี้ แล้วมันก็บอกหวยถูกบ่อยมากๆเช่นกัน <laughs> แปลกดี โอเคนะคะ สำหรับวันนี้อย่างที่รู้กันว่าคลิปนี้จะไม่ยาวจะแบบพอประมาณกระชับกระชับ ยังไงยังไงก็ อยากให้ทำหัวข้ออะไรก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้นะคะ เพราะตอนนี้เรามีการเปิดไพ่ตอบข้อความตอบคำถามจากคนดูที่บ้านด้วย ตอนแรกคิดว่าจะนิดเดียวเอาไปเอามา โอ้โห คำถามส่งมาเป็นพันเลย <laughs> เยอะมาก ไม่รู้ทำกี่ปีถึงจะหมด เพราะฉะนั้นเลยอย่าลืมสนับสนุนกันด้วยการดูคลิป กดไลค์ กดแชร์คลิปด้วยนะคะ บ๊ายบาย